แล้วแต่จัด เสือเข็มนะครับ เชื่อมนะครับลองดู ว่า ไปรอดไหมนะครับ โอ้โหนะครับ ไฟออกเหมือนตัดเลยนะครับเสือกิม สุดๆครับ นี่ก็เป็นการหัดเชื่อม ของน้องๆนะครับ ให้มันทำไปก่อนเราไม่ต้องแนะมันนะครับ ให้ทำไปก่อนครับ ดูไฟนะดูไฟมันดูไฟ ครับสุดยอดเลย นะครับท่อแข็งนะครับตอนนี้ท่อแข็ง จากที่เขาไม่ได้จับเครื่องเชื่อมมาประมาณกี่ปีนะกิมไม่ได้จับกี่ปีแล้ว
2 ปีครับ
2 ปีนะครับไม่ได้จับ2 ปีนะครับนักศึกษาฝึกงานปวส ช่างไฟ2 ปีนะครับพอแล้วมั้ง สลับไปฝั่งโน้นระวังร้อนมือนะ ตอนนี้ การเชื่อมบัตติ้งนะครับ ก็ไม่ยากครับเชื่อมบัตติ้งนะครับ แต่ว่ามันจะมี ความ หนึ่งต้องตั้งไฟนะครับต้องตั้งไฟให้โอเคนี่ของน้องกิมนี่คือ ไฟนี้เขาไว้ตัดครับไม่ได้ไว้เชื่อมนะครับ คือไม่ได้ทำตาม ทฤษฎีที่เขาสอนมานะครับให้ตั้งไฟก่อนนะครับเอาแล้วเชื่อมเลยนะครับ ไฟเยอะมากนะครับเรื่องนะครับ เห็นนะครับไม่ได้จับนานนะครับ ลืมนะครับท่อคดมาแล้ว โอเคได้แล้วปิดก่อนปิดไฟก่อนระวังไฟเช็คระเบิด ไฟเช็ค นะครับนี่ครับ ประสบการณ์นะครับ เจ้าว่าไงนะ สโลแกน
ความรู้ไม่สู้ประสบการณ์ครับผม
นะครับสโลแกนของจ๊อบนะครับ จ๊อบแนะนะครับ แต่ถ้าขี้คร้านมากกว่านี้ก็น่าจะให้พักก่อนครับ เดี๋ยวก็เซ็นทีเดียวครับ เซ็นให้จบก็ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ว่าอาจจะให้อยู่บ้านนะครับ อยากอยู่บ้านให้อยู่บ้านนะครับใช่ไหมจ๊อบ อยากเล่นเกมให้เล่นเกมนะครับ อนาคตของชาติทั้งนั้นนะครับพวกนี้นะครับ ถ้าพวกนี้ไม่เสียภาษีพวกเราก็อดตายนะครับ ต้องหัดมันไว้เพราะอะไร นะครับเด็กๆทำงานไม่เป็น นะครับมันไม่มีตังค์เสียภาษีให้เรานะครับ วันนี้ประหยัดครับเด็กรุ่นใหม่กินแต่น้ำท่อมเหล้าไม่กินนะครับภาษีไม่เข้าหลวงเลยนะครับ ไม่เหมือนรุ่นผมนะครับ บุหรี่ไม่สูบนะครับ น้ำมันรถไม่ค่อยเติม ระวังร้อนระวังร้อนเดี๋ยว ให้แก้ตัวกับชุดใหญ่ชุดนี้นะครับฉากนะครับตัวนี้เป็นท่อ L นะครับท่อแข็ง ให้แก้ตัวนะให้ตั้งไฟใหม่นะครับ ก็เป็นการฝึกนะครับ ก็ของเหลือจากหน้างานนะครับแล้วก็เอามา หัดกันนะครับถ้าเกิดเราซื้อมาให้เด็กหัดก็ไม่มีปัญญานะครับทางร้าน เพราะว่า เปิดแก๊สทีนึงต้องเสียเกือบ100ครับ ค่าข้อต่อตรงค่า วัสดุฝึก นะครับแพงนะครับไม่ได้ถูกอันนี้ตัวข้อต่อนี้ ท่อ6ท่อ6ใช่ไหมหรือท่อ5น่าจะท่อ 6ท่อ6ก็ข้อต่อก็ประมาณ40
โตหก
บาทนะครับลดเชื่อมอีก20 60แก๊สลม แล้วก็ข้อต่อที่เอามาต่อ100 บาทครับชิ้นนี้นะครับชิ้นเดียวนะ เราเลยเอาของที่เขาเหลือจากหน้างานมาหัดนะครับมาหัดเชื่อมกัน ที่โรงเรียนเขาซื้อนะครับวัสดุฝึก จาก200อาจจะเป็น300ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าหลวงซื้อของต้องเคเขาไป ประมาณแล้วก็ชุดนี้อีกชุดนึงนะครับต่อครับเอาเลย จัดเกม น้องจ๊อบแหน่กินกันเวลาตั้งไฟไม่เอาตั้งวันนั้นก็เอายกไปตัด
นี่
ยังไม่ได้เลย
หัวเชื่อมตัวนี้เบอร์อะไรเบอร์4นะครับเบอร์4เบอร์4ก็ใช้เชื่อม
อ๋อลองเอามือมา
เล็กได้ใหญ่ได้นะครับแต่ว่าจริงๆมันต้องเปลี่ยน
ประมาณนี้
หัวด้วยนะครับแต่ ส่วนมากถ้าเราเจอหน้างาน
เปิด
หัวหายไปแล้วครับ
จุดไอ้นู่นเลย
พอจุดที่ไม่ได้
ก็เลยต้องฝีมือหน่อย
แล้วมันแล้วไป
ให้อยู่ประมาณนี้
นะครับน้องจ๊อบสอนอยู่นะครับ
มันห่างมา แล้วนั่งก่อน
ตามไปเลยเดี๋ยวไอ้น้องจะปิดแล้วเปิดไม่
เดี๋ยวให้น้องปรับใหม่นะครับ น้องจ๊อบแน่ให้แล้วนะครับ โอเค จ๊อบมันก็เก่งนะมัน จะขี้ ความรู้อะไรก็สำคัญประสบการณ์ ให้ประสบการณ์สำคัญกว่าความรู้นะครับประมาณนั้น เอาวันต่อ นะครับ อ่างไว้เห็นไหม ขนาดประมาณนั้นแก๊สยังเยอะแยะออกมาอ่างพอรู้ ยังออกมาเยอะแยะเข้าหน้าเข้าตา ประมาณหางม้า เหมือนน้องจ๊อบว่าแล้วก็เปิดนี่ผมว่าแรง แรงไปครับแรงไปแรงไป อย่าให้หัวหลุดเยอะ หลุดออกจากปลายเยอะนะครับ เดี๋ยวก็ทำแบบนั้นมันเข้าหน้าเข้าตาอะไรเอาให้ออกข้างนี่ นั่น เอาขนาดลองดู เติมแก๊สนิดนึง ปฐมใหญ่ ท่อ 5นะท่อ 6ตกลงท่อ6หรือท่อ5นี่ท่อ 6กันนะ
โอ้
ท่อ6เนาะท่อ6พอเป็นท่อแข้งทั้งเล่เหล็กขาด
จะไปอยู่แค่นี้
ไม่รู้อ่ะคุณปรับเองนะ พอดีลูกค้าเข้าเนาะ คุยลูกค้าก่อนให้น้องกินต่อนะครับ น้องกินต่อ ก็ของวันนี้ต้องมีการฝึกนะครับงานบัสซิ่งมันก็ ฝึกกันไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่ทำก็จะไม่รู้นะครับ คือง่ายๆนะครับเชื่อม อย่าให้รั่วนะครับแล้วก็อย่าให้มี เวลาเราไนโตรโบผ่านก็อย่าให้มี เศษฟลักหรือ เนี่ยถ้าเราเผานานประมาณนี้ครับ ไม่ดีครับไม่ดี มันจะไปขี้ตะกรันนะครับ ด้านในเราต้องใช้ไนโตรเจน คืองานเชื่อมจริงมันต้อง ปาดจบปาดจบนะครับถ้าเกิดเผาเยอะก็ไม่ดีครับชิ้นงานเสียหมดนะครับ อันนี้เรามาฝึกกันนะครับ ก็ให้น้องกิมเป็นคนฝึกนะครับ คอยเช็คคอยเช็คไว้ไกลๆหน่อยเดี๋ยวระเบิดใส่หน้า
ได้เลย
ก็ดูจาก แรมที่เขาเชื่อมนะครับยังไม่ผ่านนะครับต้องเติมให้มัน ถ้าเป็นงาน ท่อแข็งมันต้องเติมให้ หนานิดนึงเพราะว่าป้องกันรอยรั่วแล้วก็การสั่นสะเทือนนะครับ ตรงแรมรอยต่อนะครับแล้วก็ จริงๆงาน bushing พวกนี้เราต้อง ให้มันเข้าไปข้างในด้วยนะครับเวลาเรา bushing มันจะอยู่มันจะแน่นนะครับ เพราะว่าท่อมันมีการสั่นตลอดเวลานะครับเวลาเครื่องทำงานนะครับ มันมีแรงดันอยู่ด้านในนะครับ เอาโอเคประมาณนั้นได้แล้ว นี่ครับให้รอยต่อเหลื่อมนี้นะครับประมาณนี้นะครับอย่าให้มันเยอะนะครับเดี๋ยวดูครับชัดไหม ก็ชัดอยู่นะครับอย่าให้มันเหลื่อมเยอะนะครับ อันนี้โดนความร้อนพ่อมันเล็กเอาปรับฝั่งโน้นเชื่อมอีกที คลายคลายอย่าเอามือจับร้อน
ตรงนี้ก็รอด
ไม่ร้อนนะ ไม่ต้องกลัว อย่างมากก็มือพอง โอเคสวยนะครับแต่ว่าความร้อนเยอะเกิน ใช้หัวใช้หัวอย่าท้าแต่ใช้แต่นั้นยกขึ้นมา บีบ ยกทีก่อน นี่ให้น้องกิมนะครับ หัด น้องกิมไม่ได้จับ2 ปีแล้วครับไม่ได้2 ปี ก็สำหรับคนที่เรียนเทคนิคนะครับเรียนตระกูล หลักสูตรของเทคนิค ก็เขาสอนให้มา จบปวสแล้วมาทำงานนะครับไม่ได้สอนให้ไปเป็นเรียนเป็นวิศวกรครับจริงๆแล้วนะครับ บ้านเรามองผิดนะครับ ถ้าวิศวะคนต้องไปเรียนต่อ คนต้องเอนทรานซ์ดีกว่านะครับเพราะว่าวิชาพื้นฐานมันได้เจ๋งกว่านะครับ ถ้าเรียนปวชก็ แค่ปวสนะครับเพราะเราไปตันตรง เวลาเราไปเรียน แคลคูลัสพวกนี้ครับ เราไม่แน่นโอ้ยร้อนร้อนร้อนอย่าเชื่อมเลยเชื่อมเลย พวก ตระกูลวิชา เคมีอยู่นี่เราไม่เก่งเราก็สู้ไม่ได้ ภาษาอังกฤษก็ไม่เก่ง แคลคูลัสเราก็ไม่เก่งก็ เราจบแค่ปวสพอนะครับถ้าเกิดหลักสูตรที่เขาแจ้งมาเขาบอกว่าต่อวิศวะได้จริงมันไม่สมควรครับ โกหก วิศวะต้องต่อ จบม.6 ก่อนนะครับ ต้องเก่งวิชาพื้นฐาน ถึงจะต่อวิศวะแล้วก็โอเคครับ จะเรียนหลักสูตรปวชก็ไม่ต้องต่อวิศวะต่อวิศวะก็เรียนยากครับ หนักเหนื่อยเบาๆนะครับเพราะวิชาพื้นฐานเราไม่เก่งนะ แต่ตอนที่เขาแนะแนวเขาบอกว่า ต่อวิศวะได้จริงๆไม่ใช่ครับ ลำบากครับคนขึ้นพอขึ้นเรียนระดับ วิศวะมันจะยากนะครับเพราะว่าเราแคลคูลัสเราไม่เก่งแล้วก็ภาษาอังกฤษอะไรไม่เก่งไม่เก่งสักอย่างครับ เน้นปฏิบัติ และหลักสูตรดีทีก็ดีสุดยอดนะครับจริงๆแล้วนะครับแต่ว่า บ้านเราสอนให้ลูกขี้เกียจนะครับ ไข่ในหินแต่ละคนนะครับ ลูกเลยไม่มีความพยายามนะครับ ลูกผมก็เหมือนกันนะครับ ผมใช้งานจนต้องหนีไปอยู่ที่อื่นครับสุดยอดนะเมียพาหนีเลยครับพอเราให้ลูกหัดงาน หัดทำงานนะครับเมียพาหนีเลยนะครับมันว่าเราบ้าครับ น่ากลัวครับแนวคิด vision คนสมัยนี้ น่าจะลมหมดแล้วโอเคนะครับลองดูนะครับ น้องกิมก็ฝีมือดีขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ลมหมดแล้วลมหมดแล้วครับต้องไปเติมลม แต่ต้องเปลี่ยนถังลมนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สำหรับร้านอินเตอร์เซอร์วิสแอร์สุราษฎร์นะครับงาน แอร์นะครับงานแอร์ครบวงจรนะครับงานแอร์ครบวงจร ซ่อมจำหน่ายติดตั้งนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับ ไม่ได้โม้ครับไม่ได้โม้ โอเคขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับผม แต่ โอเค จบกับหน้าน้องกิมสุดหล่อครับผม